อัญญาบอนสีสวัสดีครับวันนี้ เริ่มเข้าสู่ ฤดูฝนแล้วนะครับมีฝนโปรยปลายลงมาบ้างแล้ว ต้นบอนสีของเราก็จะสวยๆประมาณนี้ อันนี้เป็นแหลมทองด่างนะครับ แหลมทอง บอนกาบกาบหลุด ตัวนี้เป็นฤาษีโคบุตรนะครับใบใหญ่ๆฤาษีโคบุตร ตัวนี้ลงกระถางแฝดก่อนหน้าหนาวนะครับ ก่อนปีใหม่ ตัวนี้เป็นศิลาเพชร ม่วงมงคล ตัวนี้ก็จะเริ่มใบใหญ่แล้วนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากในน้ำฝนมีปุ๋ยอยู่ด้วยนะครับปุ๋ย นี่คือบอนนอกตู้ครับ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ลูกไม้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองกระถางนะครับ คือคร่าวๆที่จะนำเสนอในวันนี้ ก่อนการนำเสนอนะครับ ขอชี้แจงการจัดส่งครับจัดส่งแบบทั้งกระถาง ครอบแก้วลักษณะแบบนี้นะครับ หากใครได้รับต้นไม้แล้วนะครับให้แกะออกจากกล่องเพื่อให้น้องได้รับแสง น้องจะได้ใบไม่เหลืองไม่ทิ้งใบนะครับ หลังจากนั้นตอนเย็นครับประมาณหกโมงเย็นหรือตอนที่แดด ไม่มีแล้วอากาศเย็นหน่อยนะครับจึงแกะน้องออกจากแก้วไปแช่น้ำไว้ครึ่งกระถาง เป็นเวลาหนึ่งคืนครับ แล้วค่อยนำไปเก็บไว้ใน เช้าตอนเช้านะครับค่อยนำไปเก็บในที่ที่เราจะต้องจะวางไว้ หลังจากนั้นตอนเช้านำไปวางในพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ ได้เลยนะครับ ไซส์ขนาดนี้ยังไม่เหมาะที่จะโดนแดดโดยตรงนะครับ ขอให้อยู่พื้นที่ร่มไปก่อน สักสองเดือน ใครที่จะเปลี่ยนกระถางสามารถเปลี่ยนกระถางได้เลย ขอชี้แจงเรื่องการจัดส่งครับการจัดส่งมี ด้วยกันสองแบบนะครับแบบโอน ค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาห้าสิบบาท แบบเก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทจะกี่กระถางก็ได้ สามารถนำหลายๆ อี พี ไปที่เป็น อี พี ลูกไม้มารวมกันได้ครับ เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่ง ลูกไม้กระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยกระถางที่หนึ่ง ครับเต็มกระถางนะครับเบอร์สี่ใบล้นล้นกระถาง พร้อมเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะครับ กระถางที่สอง ใครที่ต้องการเปลี่ยนกระถางนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนกระถางแต่ยังเล็กๆ เนื่องจากน้องเขาจะมีระบบรากที่ยังไม่ เยอะเท่าไหร่ การเปลี่ยนกระถางทำให้ชะงักตัวน้อยที่สุดนะ ถ้าเปลี่ยนตอนโตโอกาสชะงักตัวค่อนข้างสูง กระถางที่สามครับ ลูกไม้กระถางที่สี่ ใครชอบแบบไหนสีแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าใครชอบแบบไหน สามารถเลือกได้เลยนะครับแต่ละสีแต่ละต้นแต่ละกระถางสีจะไม่เหมือนกัน ลูกไม้กระถางที่ห้าครับ กระถางที่หกครับ ชอบแบบไหนฟอร์มกอแบบไหนเลือกได้เลยครับ กระถางที่เจ็ดครับ กระถางที่แปดครับยื้อสุดมือเลยนะครับ บอนกราบกระถางที่แปดครับ กระถางที่เก้า กระถางที่เก้าครับ กระถางที่สิบครับ เป็นกอกอแบบนี้เลยนะครับกระถางที่สิบ กระถางที่สิบเอ็ดครับ กระถางที่สิบสองครับ ก็ประมาณนี้ครับ กระถางที่สิบสามครับ กระถางที่สิบสี่ครับ บอนสีพวกนี้สามารถนำไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนต้องแกะออกจากของ จากแก้วครอบในช่วงเย็นนะครับแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ไปตั้งในที่ที่เตรียมไว้ที่เป็นพื้นที่นอกตู้ น้องจะสามารถเติบโตและแข็งแรงอย่างต่อเนื่องได้เลยครับ ถ้าเปลี่ยนกระถางเป็นเบอร์แปดได้จะดีมาก เพราะน้องจะ มีพื้นที่ในการหาอาหารได้ เยอะขึ้น ก็จะโตเร็วขึ้น ลูกไม้กระถางที่สิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่สิบหกครับ ลูกไม้บอนกราบกระถางที่สิบเจ็ดครับ ลักษณะสีทรงใบก็ เริ่มมีจุดขาวๆนะครับ กระถางที่สิบแปดครับ ก็ด้านล่างก็เป็นอีกแบบนึงนะครับ ใบคมบิดๆนิดนึง กระถางที่สิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่สิบเก้าครับ ทั้งหมดสามต้นนะครับกระถางนี้ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบครับ ลูกไม้กระถางละสามสิบห้า สามต้นหนึ่งร้อยบาท กระถางที่ยี่สิบ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเอ็ดครับ กอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับกระถางที่ยี่สิบเอ็ด สีเข้มๆแบบนี้ครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสองครับ ทั้งหมดสองต้นครับตัวนี้ด่างนะครับ ด่างหนึ่งต้น ขัดสีหนึ่งต้น ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสามครับ ทั้งด่างแล้วก็กัดไม้กัดสีนะครับ กระถางที่ยี่สิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสี่ครับใครเป็นสายเข้มๆนะครับต้องเป็นต้นนี้นะครับ แต่กอดีครับ กระถางที่ยี่สิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบห้า แดงแบบเข้มๆแบบนี้นะครับเม็ดใหญ่ๆ กระถางที่ยี่สิบหกครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับยืดสุดแขนเลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบหก ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเจ็ดครับ มีสองต้นครับต้น อีกต้นยังเล็กอยู่นะครับ ต้นนี้โตเร็วกว่า สามารถนำไปแยกกระถางได้นะครับแนะนำให้แยกต้นเล็กออกจากต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ไว้ในกระถางเดิม ต้นเล็กออกไปปลูกกระถางใหม่นะครับต้นเล็กมีรากขนาดเล็กบอบช้ำน้อย กระถางที่ยี่สิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบแปดครับ พื้นสีเขียวอ่อนกระดูกสีขาว กระถางที่ยี่สิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเก้าครับ สีแดงและสีเขียวในกระถางเดียวกันนะครับมีทั้งหมดสองต้นครับ กระถางที่ยี่สิบเก้าครับ กระถางที่สามสิบมีทั้งหมดสามต้นนะครับ กระถางที่สามสิบครับ มีใบคมด้วยครับ กระถางที่สามสิบเอ็ดมีทั้งหมดสองต้นนะครับ กระดูกขาวพื้นใบชมพูกับพื้นใบเขียวอ่อนนะครับ กระถางที่สามสิบเอ็ดครับ กระถางที่สามสิบสอง สีเขียวลายหินอ่อน แล้วก็พื้นแดงกับจุดสีชมพู ถางนี้มีทั้งหมดสองต้นครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสามครับ กอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบห้าครับ ต้นเล็กๆ สำหรับลูกไม้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสามนี้นะครับ เราคิดค่าขนส่งแบบ แบบโอนห้าสิบบาทแบบเก็บเงินปลายทางเจ็ดสิบบาท แพ็ค ทั้งส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วนะครับ ได้รับแล้วให้แกะออกจากแก้วในช่วงเย็นเพื่อไม่ให้น้องเขาเหี่ยวหรือเฉา เนื่องจาก ความชื้นในแก้วที่ครอบไปกับความชื้นของอากาศด้านนอก ไม่เท่ากัน ความชื้นด้านนอกน้อยกว่า แกะออกมาในช่วงกลางวันจะทำให้น้องเหี่ยว ลูกไม้กระถางที่สามสิบหกครับ ต้นเดียวใบใหญ่ ทรงกอแข็งแรงนะครับ ใบหนานะครับ สำหรับท่านใดที่ รับชม อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสามแล้วชอบบอนสีต้นไหนนะครับ สามารถจดหมายเลขไว้แล้วก็โทรมาแจ้ง อี แจ้งหมายเลขที่ทางพ่อค้านะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะทำการจัดส่ง ให้นะครับ หรือต้องการ ดูว่าต้นที่เลือกไว้ ถ่ายรูปไปแล้วสวยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวทางพ่อค้าจะถ่ายรูปให้อีกทีนึง สำหรับเบอร์ที่ต้องที่ใช้ในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร ลูกไม้หมายเลขที่สามสิบเจ็ดครับ มีสองสี เริ่มเป็นฟอร์มกอนะครับสำหรับใครที่ชอบเป็นฟอร์มกอก็ปลูกแบบนี้ได้เลยลงกระถางแปด ก่อนหน้าหนาวนะครับ อยากให้ต้นไม้ไม่ยุบตัว ให้ เปลี่ยนเป็นกระถางมากกว่ากระถางแปดนะครับ เป็น ก่อนหน้าหนาวใครที่ต้องการไม่ให้ต้นไม้ยุบตัว ต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่า กระถางห้าหรือเป็นกระถางแปดขึ้นไป ต้นไม้จะ ยุบตัวน้อยนะครับ อาจจะเหลือสักครึ่งหนึ่งของจำนวนทั้งหมดครับ กระถางถัดไปลูกไม้กระถางที่สามสิบแปดครับ ใครชอบสีแบบนี้ ก็เลือกไว้เลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเก้าครับ มีทั้งหมดสามสีนะครับ สีแดง สีขาวมีจุดแล้วก็ ขาวล้วนนะครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบครับ กระถางที่สี่สิบเอ็ดครับ มีใบ ใบหอกด้วยนะครับ ตัวนี้ใบหอก ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสองนะครับ มีทั้งหมดสองเฉดสีครับสองต้น กระถางที่สี่สิบสอง ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสามครับ เริ่มแตกหน่อมาแล้วนะครับลูกไม้กระถางที่สี่สิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสี่ครับใครชอบทรงไหนแบบไหนเลือกมาได้นะครับ กระถางที่สี่สิบสี่เป็นบอนกาบนะครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบห้าครับ หนึ่งต้นครับเฉดสีเดียวครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเจ็ดครับ สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนดินนะครับ ตัวนี้ดินยังดีอยู่นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนไซส์กระถางได้เลยครับ ดินเดิมนี่คงไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้นำดินเอาใหม่ดินใหม่มาเติมใส่กระถางใหญ่ เป็นการรับไซส์กระถางนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนดินเพราะดินน้องเพิ่งได้ประมาณสองเดือนยังสารอาหารยังไม่หมดนะครับ กระถางที่สี่สิบแปดครับ ใบไผ่ ใบไผ่สองต้นนะครับ โทนแดงและโทนเขียว กระถางที่สี่สิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสอง ลูกไม้บอนกาบกระถางที่ห้าสิบสามครับ ลูกไม้บอนกาบกระถางที่ห้าสิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสี่ครับ กระถางที่ห้าสิบห้าครับ กระถางที่ห้าสิบหกมีทั้งหมดสองต้นครับ กระถางที่ห้าสิบเจ็ดครับ กระถางที่ห้าสิบแปดครับ กระถางที่ห้าสิบเก้า กระถางที่หกสิบครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบเอ็ดครับ เห็ดสีทรงใบหน้าไม้ ลักษณะรูปแบบนะครับ แต่ละต้นจะแตกต่างกันออกไป กระถางที่หกสิบสองครับ กระถางที่หกสิบสามครับ กระถางที่หกสิบสี่ครับมีทั้งหมดสอง สีครับสองต้นหกสิบสี่ กระถางที่หกสิบห้าครับ มีบอนกาบอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ กระถางที่หกสิบห้าครับ กระถางที่หกสิบหกครับ กระถางที่หกสิบเจ็ดครับ บอนกาบกระถางที่หกสิบแปดครับ กระถางที่หกสิบเก้าครับ กระถางที่เจ็ดสิบครับ กระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ ใครเลือกได้แล้วยังไม่ครบตามจำนวนที่ต้องการสามารถกลับไปเลือกที่ อี พี หนึ่งหนึ่งสอง เพิ่มได้นะครับ ค่าจัดส่งรวมกันได้แบบเหมาๆ แบบโอนห้าสิบบาทแบบเก็บเงินปลายทางเจ็ดสิบบาทจะรวมกันกี่ อี พี ก็ได้นะ สำหรับ อี พี ลูกไม้ครับ กระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ กระถางที่เจ็ดสิบสองกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ เลือกได้แล้วโทรมา จับจองกันที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรนะครับ เบอร์ โทรนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ระยะเวลาการจัดส่ง หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ในพื้นที่ภาคอีสานก็หนึ่งวัน นอกเหนือจากนั้นก็สอง หนึ่งถึงสองวัน ถ้าเป็นภาคใต้จะสามวันนะ ภาคใต้กับ บริเวณภาคเหนือตอนบน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่นะครับ ที่ทำการรับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ